เรื่องเกณฑ์ทหารเราก็เห็นกันนะว่าแบบตกลงจะเกณฑ์มากเกณฑ์น้อยควรเกณฑ์หรือไม่ควรเกณฑ์แล้วก็ยังวุ่นวายกันอยู่ตรงนี้นะฮะในที่สุดนะตอนนี้ก็คือเปิดให้สมัครใจกันก่อนเขาเลยถามว่าแล้วเกณฑ์ทหารปีนี้เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าข้อมูลล่าสุดก็คือมีคนสมัครมากกว่าปีที่แล้ว 1,400 คน
ค่ะ
โดยภาพรวมก็บอกยังไม่สามารถเคาะได้ว่ายอดอยู่ที่ 80,000 นายเท่าปีก่อนหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวต้องรอดูนะครับก็ยังตั้งใจจะเปิดเป็นโครงการสมัครใจเป็นทหารกันอยู่แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าคนสนใจเพิ่มขึ้นหรือน้อยลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างหนึ่งก็คือควรต้องมีการสร้างแรงจูงใจเพิ่มขึ้นชัดเจนที่สุดแรงจูงใจที่ชัดเจนคือค่าตอบแทนเพราะฉะนั้นทางพลโททวีพูลริมสาครไม่ได้บอกว่านี่คือการประชุมไม่ได้บอกว่านี่คือมติแต่บอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
ท่านพูดบอกว่าก็มีแนวคิดหนึ่งนะที่เขาอยากเสนอคือ
ถ้าคนไม่อยากมาเป็น
คนไม่อยากเป็นจ่ายเงินสิ คนมันเดี๋ยวแล้วเขาพูดลงท้ายด้วยบอกว่า
อืม ถอนหายใจเลยนะ
เขาบอกว่าก็ต้องพิจารณาก่อนนะว่าคนส่วนใหญ่บางคนมองเห็นเรื่องนี้ยังไงเพราะบางคนก็จะมองว่าเป็นการแบ่งชนชั้นเดี๋ยวอีกหน่อยคืออาจจะกลายเป็นว่าขออภัยนะฮะ คนรวยก็จะไม่ต้องเกณฑ์ทหาร
อ๋อมองมุมนั้นอ๋อ
เข้าใจป่ะและคนที่เข้าสมัครเข้าไปเป็นทหารก็จะมีแต่คนจนเพราะว่าคนรวยใช้เงินซื้อการไม่ต้องเป็นทหาร
อ๋อ อ๋อ อืม
แต่ว่าเขาบอกว่า logic ของเขาจริงๆอ่ะเขาเห็นถึงสิ่งนั้นอยู่นะแต่ logic ของเขาเขามองว่าก็ถ้ามีคนที่
เออ พร้อม
พร้อมที่จะไม่เกณฑ์และพร้อมจะจ่ายเงินจ่ายเลยเงินที่ตรงนั้นจะเอามาเข้ากองทุนแล้วเอามาเป็นเงินเดือนให้กับคนที่อยากเป็น
เอออันนี้ก็เข้าใจส่วนนั้น
มันก็เป็น logic ที่เข้าใจว่าคิดสองด้านน่ะ
อะ แต่ถ้าอีกมุมหนึ่งสำหรับคนที่ลำพังหากินตัวเองก็ลำบากอยู่แล้วแล้วก็มีรู้สึกว่ายังจะต้องไปเกณฑ์ทหารและจะเอาเวลาไหนหาเงินส่งเสียพ่อแม่เพราะฉะนั้นเลือกที่จะส่งเสียพ่อแม่จะต้องไปหาเงินก้อนหนึ่งมาใส่ตรงนี้
อืม
คนตรงนั้นก็อาจจะรู้สึกชะงักว่าอย่าเพิ่งออกกฎอันนี้เลยเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ
อืม อืม
อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวยังไม่ได้เป็นอะไรที่เคาะเลยเพราะฉะนั้นยังไม่เป็นไรอย่าเพิ่งกังวล
แต่ผมพูดตรงๆผมชื่นชมที่มี
อืม
creativity และมีความกล้าที่จะพูด
อืม
แล้วก็พูดได้กลมด้วยหมายความว่าออกตัวคือออกตัวไว้เลยว่าเขาเห็นนะว่ามันอาจจะถูกคนมองแบบนี้แต่ลองฟังนะที่เขาคิดแบบนี้เพราะมีเหตุผลแบบนี้เพราะว่าเป็นการพูดจากคนที่อยู่หน้างานแล้วเห็นปัญหาแล้วก็ดีกว่าคิดแล้วไม่กล้าพูด
อืม เพราะฉะนั้นอ่ะทั้งหมดทั้งสิ้นเดี๋ยวก็ค่อยๆดูต่อไปเพราะนี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็พูดด้วยตัวเองว่ามันจะถูกเขาเรียกว่า ตบซ้ายตบขวาแล้วมีการนำเสนอแนวทางอื่นๆไหมเพราะนี่มันเพิ่งเริ่มต้น
Green Morning Show.